มาคุยกันเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ นั่นก็คืออาการนิ้วล็อก ซึ่งเป็นภาวะที่ดูเหมือนเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะฮะ แต่จริงๆ แล้วมันส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้มากกว่าที่คิดเลยครับ เคยเป็นกันไหมครับ ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่านิ้วมันแข็งๆ ตึงๆ ขยับก็ไม่ค่อยสะดวก หรือเวลาจะงอนิ้ว เหยียดนิ้วออกไปเนี่ย มันมีเสียงดังกึก หรือรู้สึกสะดุดเหมือนมีอะไรขัดๆอยู่ข้างใน อาการแบบนี้แหละครับ คือสัญญาณแรกเริ่มเลยของภาวะนิ้วล็อก โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้เจ้านิ้วล็อกมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีกลไกอะไรที่ทำให้นิ้วของเรามันถึงกับล็อกค้างได้ ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยเส้นเอ็นที่ทำหน้าที่งอนิ้วของเรา มันจะวิ่งผ่านท่อเล็กๆ ที่เรียกว่าปลอกหุ้มเอ็น นึกภาพเหมือนเป็นอุโมงค์ก็ได้ฮะ แต่พอปลอกหุ้มเอ็นหรืออุโมงค์ที่ว่าเนี่ยมันเกิดการอักเสบขึ้นมา มันก็จะบวมแล้วก็หนาตัวขึ้นทำให้อุโมงค์มันแคบลง ทีนี้เส้นเอ็นก็จะเคลื่อนที่ผ่านไปได้ลำบาก จนเกิดการติดขัดขึ้นมานั่นเองครับ ภาพนี้อธิบายได้ชัดมากเลยฮะ ลองนึกภาพตามนะครับว่าเส้นเอ็นของเราเนี่ยก็เหมือนกับเส้นด้าย ส่วนปลอกหุ้มเอ็นก็คือรูเข็ม พอมันเกิดการอักเสบ เส้นเอ็นก็จะบวมเป็นปมขึ้นมา ในขณะที่ปลอกหุ้มเอ็นก็ตีบแคบลง พอเรางอนิ้ว ไอ้เจ้าปมของเส้นเอ็นก็พยายามจะลอดผ่านรูเข็มที่มันแคบลงนี่แหละครับ มันเลยเกิดเป็นอาการสะดุด หรือบางทีมันก็ติดค้างจนล็อกไปเลย ทีนี้คำถามคือ แล้วใครบ้างล่ะครับ ที่มีความเสี่ยงสูงกว่าคนอื่น เรามาดูกันดีกว่าว่า พฤติกรรมแบบไหน หรือมีปัจจัยอะไรบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ สาเหตุหลักๆ เลยนะฮะ ก็มาจากการใช้มือและนิ้วในท่าเดิมซ้ำๆ หรือการกำมือแน่น ๆ เป็นเวลานานๆ ครับ นึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศที่ต้องพิมพ์งานคลิกเมาส์ทั้งวัน หรือจะเป็นเชฟ แม่บ้านที่ต้องกำมีดกำตะหลิว ช่างต่างๆ ที่ต้องใช้เครื่องมือ หรือแม้กระทั่งคุณแม่มือใหม่ที่ต้องอุ้มลูกนานๆ และที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้คือการเล่นสมาร์ทโฟน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นกิจกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงทั้งนั้นเลยครับ แล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องพฤติกรรมอย่างเดียวนะครับ มันยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีก คือภาวะนี้เนี่ยมักจะเจอบ่อยในกลุ่มคนวัยกลางคน แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถึง 2 ถึง 6 เท่าเลยทีเดียว เยอะมากนะครับ นอกจากนี้มันยังอาจจะเกี่ยวข้องกับโรคประจำตัวบางอย่างได้อีกด้วย และนี่คือตัวเลขที่ต้องบอกว่าน่าตกใจแล้วก็ต้องระวังกันมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน ความเสี่ยงจะพุ่งสูงกว่าคนปกติถึง 4 เท่า ย้ำว่า 4 เท่าเลยนะครับ ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงมากจริง ๆ และควรให้ความใส่ใจเป็นพิเศษเลย ส่วนนิ้วที่มักจะเป็นกันบ่อยที่สุดนะคะถ้าเรียงตามลำดับเลย ส่วนใหญ่ก็คือนิ้วโป้ง รองลงมาก็เป็นนิ้วนางและก็นิ้วกลางครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาลองสำรวจอาการของตัวเองกันหน่อยดีกว่าว่าถ้าเป็นอยู่เนี่ยมันอยู่ระดับไหนแล้ว เพราะว่าทางการแพทย์เขาจะแบ่งความรุนแรงของอาการนิ้วล็อกไว้ 4 ระยะหลักๆ ด้วยกันครับ มาดูกันทีละระยะเลยนะฮะ ระยะที่ 1 จะเริ่มจากอาการปวดๆตึงๆ ที่โคนนิ้วมือของเรา พอเข้าสู่ระยะที่ 2 อันนี้จะเริ่มมีอาการสะดุดที่ชัดเจนขึ้น เวลางอหรือเหยียดนิ้วจะได้ยินเสียงกึกๆ แต่ยังพอฝืนเหยียดนิ้วออกเองได้ ส่วนระยะที่ 3 นี่แหละครับ ที่เรียกว่าล็อกของจริง คือพองอนิ้วลงไปแล้ว มันจะล็อกค้างอยู่ ต้องใช้มืออีกข้างมาช่วยง้างออก และสุดท้ายที่หนักที่สุดคือระยะที่ 4 ครับ คือนิ้วจะติดแข็งอยู่ในท่างอ ไม่สามารถเหยียดให้ตรงได้อีกเลย พอจะประเมินอาการของตัวเองได้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญเลย เราจะดูแลตัวเองเบื้องต้นยังไงได้บ้าง มาดูวิธีที่ทำได้ง่าย ๆ เองที่บ้านกันเลยครับ อย่างแรกเลยและสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการพักครับ ต้องพักการใช้งานมือ พยายามหยุดหรือลดกิจกรรมที่ทำให้อาการมันแย่ลง อย่างเช่น การบิดผ้าแรงๆ การหิ้วของหนักๆ หรือการกำเครื่องมือแน่น ๆ เพื่อให้การอักเสบมันลดลงก่อน อีกวิธีที่ง่ายแล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีอาการนิ้วแข็งๆตอนเช้า ลองแช่มือในน้ำอุ่นดูครับ สัก 15-20 นาทีก็พอ ความร้อนจะช่วยให้เส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อได้ผ่อนคลายทำให้เราขยับนิ้วได้คล่องขึ้นเยอะเลย นอกจากการพักแล้วเนี่ย การขยับเบาๆก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพื่อไม่ให้เส้นเอ็นมันยึดติด ลองทำท่าง่ายๆ แบบในภาพเลยครับ ค่อยๆ กางนิ้วออกให้สุด ค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ลองเอานิ้วโป้งไปแตะปลายนิ้วอื่นๆ ช้าๆ ทีละนิ้ว การทำแบบนี้จะช่วยป้องกันการยึดติดของข้อได้ดีมากครับ โอเค แต่ถ้าลองทำทุกอย่างที่ว่ามาแล้ว อาการมันยังไม่ดีขึ้นเลย หรือดูเหมือนจะแย่ลงด้วยซ้ำก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องไปหาคุณหมอแล้วล่ะครับ เพื่อจะได้ดูทางเลือกการรักษาในขั้นต่อไป พอไปหาคุณหมอแล้วเนี่ยก็จะมีวิธีรักษาหลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่เบาๆ อย่างการให้ยาลดการอักเสบ หรืออาจจะให้ใส่ที่ดามนิ้วไว้เพื่อพักการใช้งานไปเลย ถ้าหนักขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นการฉีดยาสเตียรอยด์เข้าไปตรงๆบริเวณที่อักเสบ ซึ่งวิธีนี้ก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับ หรือบางทีก็อาจจะมีการทำกายภาพบำบัดด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยด้วย และสำหรับเคสที่อาการหนักจริง ๆ หรือว่าลองวิธีอื่นแล้วมันไม่ work การผ่าตัดก็ถือเป็นทางออกที่ต้องบอกว่าได้ผลดีมาก เพราะมันเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นตอโดยตรงเลยครับ การผ่าตัดเนี่ยหลักๆ ก็จะมี 2 แบบนะฮะ แบบแรกคือแบบเปิด คือจะมีการกรีดแผลเล็กๆ ลงไปเลย เพื่อเข้าไปตัดปลอกหุ้มเอ็นที่มันรัดแน่นอยู่โดยตรง วิธีนี้จะเหมาะกับเคสที่รุนแรง ส่วนอีกแบบที่นิยมกันมากก็คือการสะกิด ซึ่งจะใช้เครื่องมือพิเศษเจาะเข้าไปตัดปลอกหุ้มเอ็นจากข้างนอกเลย วิธีนี้แผลจะเล็กนิดเดียวแค่ประมาณ 2 มิลลิเมตรเอง แล้วก็พักฟื้นเร็วกว่าด้วยครับ แต่ไม่ว่าจะต้องรักษาด้วยวิธีไหนนะครับ ข่าวดีก็คือภาวะนิ้วล็อกเนี่ยเป็นอะไรที่รักษาให้หายขาดได้ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการรีบสังเกตอาการตัวเอง แล้วก็รีบดูแลรักษาตั้งแต่เนิ่นๆครับ แค่นี้ก็จะช่วยให้กลับมาใช้งานมือได้เป็นปกติเหมือนเดิมแล้ว สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันนิดนึงครับว่า ในทุกๆวันเนี่ยเราใช้งานมือของเราอย่างถนอม หรือเราแค่ใช้งานมันหนักจนเกินไป โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว บางทีการหันมาใส่ใจอวัยวะคู่นี้ให้มากขึ้นอีกนิด อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ในวันนี้ก็ได้นะครับ